พบกับคลิปเสียงความปลอดภัยในการทำงานนะครับคลิปเสียงที่จะ พาท่านไป บอกเล่านะครับพาท่านไปฟังในเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทั้งในการทำงานทั้งในชีวิตจริงนะครับเพื่อ เฝ้าระมัดระวังนะครับรวมถึงหาวิธีการป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องเหตุการณ์ถ้าเมื่อเพื่อนของคุณนะครับหรือ เราไปเจอใครก็ตามนะครับที่เกิด อุบัติเหตุไฟฟ้าช็อตนะครับไฟฟ้าช็อตไฟฟ้ากำลังดูดเลยเราจะทำยังไงช่วยเหลือปฐมพยาบาลยังไงนะครับ เอาเป็นว่า เมื่อเรา พบเห็นนะครับบุคคลหรือใครก็ตามโดนไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูด อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าคุณอยู่ใกล้สวิตช์นะครับที่ปิดวงจรไฟฟ้า ให้ทำการดึงสวิตช์ หรือสับสวิตช์ลงนะครับเพื่อตัดวงจรไฟฟ้าที่เกิดขึ้น นะครับไฟฟ้าก็จะไม่มีทุกอย่างก็จะดับไปและ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการ ตรวจสอบนะครับและแจ้ง ตรวจสอบปฐมพยาบาลเบื้องต้นและแจ้งไปยังหน่วยงานหรือแจ้งไปยังโรงพยาบาลให้มา ให้ด่วนที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีสวิตช์อยู่ใกล้ๆทำยังไงนะครับก็ต้องหาอุปกรณ์ที่เป็นฉนวนที่มัน ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นถุงยางนะครับโทษทีถุงมือยางโทษทีถุงมือยาง ผ้าแห้งนะครับ พลาสติกแห้ง รวมถึงเชือกนะครับ ต่างๆดึงเขาออกมานะครับจาก จุดที่เกิดเหตุดึงเขาออกมานะครับให้พ้น ให้มือที่ไปสัมผัสไฟฟ้าที่โดนดูดตรงนั้นนะให้หลุดออกมานะครับ และก็ทำการตรวจสอบเบื้องต้นปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเขาไม่หายใจก็ต้องทำการ CPR ทันทีนะครับในระหว่างนั้นก็ต้องโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ ไปยังศูนย์ฉุกเฉินก็ดี ศูนย์เจ็บป่วยฉุกเฉิน1669นะครับหรือโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงหรือแจ้ง191ก็ได้นะครับย้ำอีกครั้ง โทรสายด่วน1669นะครับ เพื่อแจ้งนะครับความเป็นมาให้เขารีบ มารับตัวผู้ป่วยนะครับไป ทำการช่วยเหลือนะครับ แต่อันดับแรกเราก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยดูก่อนว่าชีพจรยังเต้นอยู่ไหมนะครับโดยดูก่อนว่าอาการเขาเป็นยังไง นะครับและก็ CPR ทันทีแต่ห้ามเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุนั้น นะครับ แน่นอนว่า ทุกอย่างต้องทำเป็นขั้นตอนอันดับแรกเราต้องมีสตินะครับถ้าเรามีสติ เราจะช่วยเหลือเขาได้นะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อเกิดเหตุการณ์ เมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะครับเราจะช่วยเหลือเขาได้นะครับ แต่ขอย้ำว่าห้ามสัมผัสด้วยมือเปล่าไม่งั้นคุณก็จะโดนดูดไปด้วยนะครับเพราะนั้นรีบตัด สิ่งที่ทำให้กระแสไฟฟ้านั้นครบวงจรตัดทันที ไม่ให้กระแสไฟฟ้านั้น ไหลผ่าน ตัดไม่ได้ก็ต้องช่วย ผู้ที่ประสบเหตุ ออกมาจากจุดตรงนั้นออกมาจากจุดที่โดนไฟดูดตรงนั้นออกมาก่อนปึ๊บ ด้วย ถุงมือยางผ้าแห้งผ้าพลาสติกเชือก นะครับที่เป็นฉนวนนะครับที่กันไฟฟ้าไหลผ่าน นะครับใช้พวกนั้น นะแล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดไม่รู้ขั้นตอนหรือวิธีการนะครับเบื้องต้นก็โทร1669นะครับทันทีสายด่วน1669ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับโทรศัพท์เลย1669แจ้งเหตุการณ์เบื้องต้นนะครับ เขาก็จะแนะนำเองว่าต้องเตรียมการยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้างนะครับและช่วยเหลือด้วยวิธีการแบบไหนบ้างนะครับเพราะนั้น เราสามารถเป็นคนที่ช่วยชีวิต คนอื่นๆได้ เพราะนั้น ฟังเอาไว้นะครับและเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ให้ตั้งสติก่อนอันดับแรกนะครับเพราะถ้าเราไม่มีสติ ลนลานนะครับด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้การช่วยเหลือ เนี่ยล่าช้าลงและจะทำให้ผู้ที่ประสบเหตุ อาจจะเสียชีวิตลงได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง เราก็จะปลอดภัยด้วยถ้าเรามีสติไม่ใช่ว่าไม่มีสติเลยนะครับ เข้าไปจับตัวจะดึงกระชากมาคุณโดนดูดไปด้วยนะครับคุณกลายเป็นผู้ประสบเหตุไปด้วยนะครับเพราะนั้นมีสติเสมอ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับที่ผม บอกเล่าไปใช้วิธีการบอกเล่าดีกว่านะ บอกเล่าไปนะครับถ้าไม่รู้โทร1669นะครับแจ้ง รายละเอียดนะครับและสอบถามวิธีการเบื้องต้นที่จะช่วยเหลือเขานะครับเขาก็จะแนะนำให้นะครับ โอเค